ครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Vehicle Legends นะครับ แล้วผมก็จะมาขับรถ คันนี้ ไป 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 โอ้ยผิดทาง ก็เดี๋ยวจะขับขึ้นสะพานนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ วนกลับนะครับ มาทางนี้ มาทางนี้ ไปไป ไป เอ้ย เมื่อกี้ตรงไปหรือว่าเลี้ยวนะ ต้องเลี้ยวสิ อ่าฮะ แล้วก็มาขึ้นสะพาน เดี๋ยว เลย ดูซิมีอะไรอีก ไปเลยนะครับ ไปแล้ว นายโชว์มาเลยนะครับ แหมน โอ้ ไป ไป แล้วพอใกล้ถึงตรงนี้นะครับ ก็เบาความเร็วนะครับ เพราะว่ามันจะสุดแมปแล้วอะ เอ๊ เพื่อน พุ่งไปไหนละ เพื่อเป็นในการไม่เสียเวลานะครับ อ๋อ เพื่อนอยู่นี่ เพื่อนซื้อ VIP Exclusive แล้วก็กลับเลยนะครับ ไป ไป เอ้ย อย่ายอมแพ้เพื่อนหรอก ไม่ยอมแพ้หรอก แล้วก็เลยไปเลย ไปต่อ เอ้า สุดแมป ไปแล้วนะเพื่อน ลาก่อน เพื่อนบีบแตรแล้ว ก็ แล้วก็กลับ ไปเลย ไอตูเอ้เพื่อนแซง ไม่เป็นไร น้องก็ไม่ได้แข่งกับเพื่อนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ขับตามใจเลย ไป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  เดี๋ยวจะดิฟแล้วนะครับ เดี๋ยวครับ ลืมเลย เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวไปตรงท่าเรือแล้วก็เดี๋ยววนกลับมาใหม่นะครับ เสียงมาแล้ว นี่ครับดิฟแล้วนะครับก็จะมีใช้สโมกเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือเป็นควันของล้อนั่นแหละครับ ให้เพื่อนเปิดเพลงเบาๆหน่อย Bro, what is that? ท่านผู้ชมครับตอนนี้เวียนหัวกับเพื่อนมากครับ ตอนนี้เวียนหัวกับเพื่อนมากเลยครับขอไปซื้อรถก่อนครับ ซื้อรถ ยังซื้อรถอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็ โอ้ได้แหละ แล้ว ก็จะจบแค่นี้นะครับ เอาไว้ดูคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย